ที่ประชาชนถามเข้ามาเลยค่ะ ว่าวันนี้ ดี อี จะแก้ปัญหามิจจี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กี่โมง เดี๋ยวกิ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ ดี อี ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มีการอายัดบัญชีม้าแล้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบัญชี และในส่วนของซิมม้านะคะ กสทช ได้ออกมาตรการมาว่าบุคคลค่ะที่มีการโทรออกตั้งแต่ หนึ่งร้อย สายขึ้นไป หรือคนที่ถือครองซิมมากกว่า หนึ่งร้อย ซิมขึ้นไป ต้องมายืนยันตัวตน มีการระงับการโทรออกกว่า สองหมื่นเก้าพัน ซิมค่ะ เว็บไซต์ที่มีความผิดกฎหมายนั้น วันนี้ ดี อี ทำการปิดกั้นไปได้แล้วกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบัญชีเลยค่ะ ในการทำงานทั้งหมดที่บอกเป็นการบูรณาการร่วมกับตำรวจไซเบอร์ ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง ได้มีการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี ของอาเซียนนะคะ จะมีความร่วมมือในด้านการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แนวเขตชายแดนร่วมกัน เมื่อนี้ค่ะ กระทรวง ดี อี แก้แล้วเด้อค่ะ และสิเฮ็ดต่อไปค่ะ สิทลายให้คักเลยค่ะ